ข่าวประจำรายการวันนี้ ขออนุญาตปรับเสียงสักหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อกี้เสียงมันโทนมันต่ำ ก่อนจะ เราจะพูดถึงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ที่วางแผงวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ มีเรื่องของบิ๊กโจ๊กเป็นหลัก ที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนส่วนเรื่องของสวลงไม่ทัน ข่าวส่วนใหญ่ลงไม่ทันครับที่วางหน้าหนึ่ง เรามาดูข่าวที่น่าสนใจนี่ดีกว่าครับเริ่มต้นจากข่าว ในประเทศไทยที่วิตกกังวลกันอยู่เรื่อย เรื่องรัฐประหาร ขณะที่กำลังลงคะแนนกันเมื่อวานนี้ ที่โบลิเวีย ยึดอำนาจกันเลยครับทหารอันนี้เรียกว่าสารตกค้างจริงๆนะ ในลาตินอเมริกาวันนี้เนี่ยแม้จากประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ยมีการรัฐประหารบ่อยแต่ว่าตั้งแต่ เพิ่มเริ่มมา ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดโลกโลกาภิวัตน์นี่ก็ไม่มีกันแล้ว ปรากฏว่า มีการทำรัฐประหาร เมื่อวันพุธนี่เอาข่าวสั้นๆมาก่อนนะครับ ซี เอ็น เอ็น เป็นความพยายามที่จะทำรัฐประหารในโบลิเวียแต่ล้มเหลว ประธานาธิบดีเรียกร้องให้ประเทศระดมกำลังปกป้องประชาธิปไตย ถูกจับครับ <laughs> ซี เอ็น เอ็น มาแล้วอัลจาซีราเอาสำนักข่าวใหญ่ๆนะครับวันนี้ไม่ได้ไม่ใช่วันวันจันทร์เป็นวันพฤหัส Bolivian President ประธานาธิบดีโบลิเวีย ขอบคุณประชาชนหลัง ช่วยกันล้มล้างความพยายามทำรัฐประหาร จนล้มเหลวนะฮะองค์กรระดับภูมิภาครวมตัวกันสนับสนุนรัฐบาล โบลิเวียในขณะที่กองทหารและรถหุ้มเกราะรวมตัวกันในเมืองหลวง บรรยากาศอย่างนี้ น่าจะใกล้ๆกับประเทศไทยเหมือนกันนะครับอาจจะเกิดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่วัง ถ้าทำรัฐประหารวังก็ต้องเปิดหน้าเต็มๆแต่ผมคิดว่ายาก นะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีมีไม่ได้มี อาจารย์สุชาติบำรุงสุขได้พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดแล้วนี่เก้าสิบสองปีแล้ว ของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้าดังนั้น การกระทำใดๆที่มีลักษณะฝืนจากธรรมชาติทวนกระแสโลกนี่ ผมว่าวันนี้นี่ อย่าทำไปเล่นไปนะครับ ประชาชนอาจจะรวมกำลังกันได้เหมือนกันนะ แล้วยิ่งถ้าไม่เป็นเอกภาพในส่วนบนแล้วก็เป็นเรื่องเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นข่าวของ เอ พี นะครับถูกจับครับหน้าตาเห็นไหมนายพลที่ทำรัฐประหาร นายพลโบลิเวียถูกจับ กลุ่มหลังพยายามทำรัฐประหารล้มเหลวขณะที่รัฐบาลเผด็จการ ขณะที่รัฐบาลเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหม่ ดังนั้นเหตุการณ์การรัฐประหารในโบลิเวียนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า เมืองไทยวันนี้ยังไม่ ยังไม่พ้น วงจรอุบาทเรื่องการรัฐประหาร โดยเฉพาะมวลชนฝ่ายขวาจัดที่หมดอนาคตเนี่ย แทนที่จะตั้งพรรคขวาจัดหรือพรรคอนุรักษ์นิยมมาแข่งขันในทิศทางใหม่ในทิศทางประชาธิปไตย กับพยายามไปสร้างกระแสการรัฐประหาร ผลักดัน ให้ทหารยึดอำนาจ ไอ้สวที่โหนโหนกินอยู่กับทหารมายาวนาน นะครับจากการรัฐประหารตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมา วันนี้ยังสร้างกระแสที่จะล้ม การเลือกตั้งสวอยู่อีก ทั้งทั้งที่การเลือกตั้งสวนี่ก็พวกมันนั่นแหละได้ประโยชน์มากที่สุด นะครับ จากการที่มาเขียนกติกาเองและท่านก็เห็นนะครับว่า เมื่อเป็นอย่างนี้นี่บ้านเมืองมัน บางทีมันต้องเจอกันอย่างนี้สักทีหนึ่ง พูดถึงการรัฐประหารเลยเอาเกร็ดมาให้ท่านดูหน่อย ท่านคงจำภาพนี้ได้นะครับ เอากัน เรื่องรัฐประหารต่อสักนิดหนึ่ง ไอ้ยุทธมันทำรัฐประหาร แล้วปรากฏว่ามันอยากจะขึ้นปกไทม์ครับ เรื่องนี้ อดีตเราเคยเจอกันพูดกันแล้วเมื่อห้าปีที่แล้ว ไอ้คนที่มันยึดอำนาจมันไม่รู้ตัวว่าว่ามันเป็นโจร ยังจะหาเรื่องสร้างภาพตัวเองว่ามาให้ ใช้เงินภาษีของเราเนี่ยแหละ ไปจ้าง เอ่อ ไปจ้างนิตยสารของไทม์ ซึ่งเป็นนิตยสารระดับโลกแน่นอนครับนิตยสารระดับโลกเขาก็ต้องทำ business เหมือนกัน แต่ว่าจะให้เขามาลงเรื่องราวของ ของไอ้ยุทธเฉยๆแบบเชียร์กันนี่ยาก แล้วนี่คือข้อมูลที่เราควรจะเก็บไว้ ว่าเมื่อครั้งที่ Time Magazine เมื่อ สี่ห้าปีก่อนนะครับ ปรากฏว่าเรื่องนี้คุณสงวนคุ้มรุ่งโรจน์ ไปขุดหลักฐานมาในโอกาสวันที่ยี่สิบสามมิถุนาครับ ว่า คนที่จ้าง ให้ Time Magazine มาทำเรื่องราวของยุทธขึ้นปกนี้ เสียผู้เสียคนไปเลยคือไอ้ไก่อู เพื่อนในทำเนียบรัฐบาลยุคกลา สี่สิบ นี่บอกเบื้องหลังนะคุณ เอ่อคุณสงวนบอกว่า เปิดเผยว่าผู้ชี้แจง เชิญไทยมาสัมภาษณ์ ถึงทำเนียบคือ โทรโข่งไก่อู นักออกแบบผังล้มเจ้า นะครับพยายามจะเอาใจนาย ก่อนที่จะไปเยือนอังกฤษในเวลานั้น เยือนอังกฤษฝรั่งเศสไม่กี่วัน แต่ดันโดนสื่อฝรั่งเบี้ยวไม่เขียนตามใจเอาใจลุงตู่ ของเจ้าไก่อูครับ ก็เลยเต้นผาง นี่คือเรื่องราวนะครับ ผมว่า เรื่องอย่างเนี้ย เราควรจะได้นำมารายงานกันเพราะว่าให้เห็นว่า ไอ้พวกโจรปล้นอำนาจเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันทำผิดมันยังคิดว่ามันเป็นฮีโร่ ถ้ามึงเป็นฮีโร่จริงวันนี้มันก็ชนะเลือกตั้งแล้วสิ ในการการปราบไอ้โจรพวกนี้ก็ไม่ใช่ปราบง่ายๆเหมือน นี่ต้องค่อยๆลิดแข้งลิดขาลิดกิ่งมัน นะครับหักแข้งหักขามัน ดังนั้นวันนี้ก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่เอาหลักฐานที่มีการเปิดเผยโดยคุณสงวนคุ้มรุ่งโรจน์ซึ่งได้ข่าวใหม่จริงๆมันเรื่องเก่า นะครับเขามาเปิดเผยอีกทีหนึ่งโอเคครับ มาดู ข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สักหน่อย อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ข่าวเรื่องสวเลือกตั้งนั้นลงกันไม่ทันครับ เมื่อลงไม่ทัน ก็ ก็เลยไปหนักที่เรื่องโจ๊กเพราะเรื่องโจ๊กนี่ เออมติมันออกมาเมื่อ วันพุธ ในช่วงเย็นมั้งครับสี่โมงห้าโมง ปรากฏ ข่าวก็เลยไปหนักที่โจ๊ก ส่วนข่าวเรื่องของเลือกสวก็ลงไม่ทันเลือกมาราธอนยันเที่ยงคืนได้แล้วสองร้อยสว เดลินิวก็ยิ่งชัดครับไปลงเรื่องโจ๊กเป็นหลักไปเลยจบข่าวกันนะฮะ ส่วนเรื่องกกตนั้นเอ่อ ลงไม่ทันแต่วันนี้เรามีข่าวกกตล่วงหน้า แล้วน่าจะถูกต้องด้วยเดี๋ยวจะรายงานท่าน มติชนครับ เช่นเดียวกันเอาโจ๊กเป็นข่าวที่แน่นอนแต่เนื่องจากข่าว ของสวมันมันใหญ่ คนสนใจแต่ว่าลงไม่ทันเพราะมันเลือกตั้งยาวเหลือเกินเนื่องจากว่านี่คือระบบแปลกประหลาดที่สุดในโลก ก็ เขาก็เลยจับเป็นหัวข่าวข้างบนกกตไล่หาคนจ่ายเล็งสอยสวเช็คสองยี่สิบโรงแรมจัดเลี้ยงแต่ไม่ได้พูดถึงว่า ใครได้ใครตกมันหักปากกาเซียนยังไงข่าวสดก็เหมือนกันครับ สองเรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ทั้งคู่ แต่ได้ผลเรื่องเดียวคือโจ๊ก ส่วนอีกอันนึงก็ไม่รู้เรื่องกัน กรุงเทพธุรกิจการเมืองเหมือนกันนะครับ ไทยโพสต์ ไทยโพสต์ยังฝันค้างอยู่บ้านใหญ่ <laughs> บ้านใหญ่ ลิ้วสภาสูง บ้านใหญ่เนี่ยก็คือสปอนเซอร์คุณนั่นแหละ นะครับกตลเอกฉันท์ปลดโจ๊กผู้จัดการ ไล่โจ๊กตามเดิม อ้าวข่าวก็ไปหนักที่โจ๊ก แนวหน้า ลงไม่ทันทั้งนั้นเรื่องสวเอาละครับ กับเรื่องโจ๊กเป็นข่าววันนี้ รายชื่อสวออกแล้วนะครับเช้าวันนี้ แต่ผมไม่ไปอ่านนะเพราะว่าจะเสียเวลา ปรากฏว่าค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่า จากตัวเลข ของบุคคลนะครับ ที่ที่โพสต์ข้อความให้ท่านดูเมื่อกี้นี้ตัวมันเล็กท่านไปหาดูเองได้เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าสว ที่มามากที่สุด คือ สายภูมิใจไทย สายสีน้ำเงิน โดยอาศัยฐานของอสม เรื่องนี้ ผมว่าต้องจับตาในกระทรวงสาธารณสุขด้วยว่าใครเป็นคนจัดการสร้าง connection ตัวนี้ให้ทั้งทั้งที่อนุทินออกจากกระทรวงนี้ไปแล้ว สมศักดิ์นั่งอยู่ตรงนั้น เจ้าปลัดกระทรวงจำได้ไหมครับ วันเกิดวันปีใหม่ปลัดกระทรวง ด้วยสวามิภักดิ์อย่างยิ่งยังยังต้องไปคารวะคุณอนุทิน ดังนั้นนี่แหละครับคือระบบอำมาตย์ แล้วอนุทิน ก็เป็นพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจจากวัง ดังนั้นงานนี้จึงเป็นงาน งานโบแดงของอนุของอนุทินนะครับ ประมาณการที่ผมบอกไว้แล้วว่าสายสีน้ำเงินนั้น จะมาเป็นตับห้าสิบกว่าเสียงหกคนแรกเป็นอย่างนี้เกือบหมด แต่อย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นอสมมามายืน ในตำแหน่ง แต่มีทหารมีตำรวจในสายของ ภูมิใจไทยที่วางกำลังไว้ ตามข่าวบอกว่า สายภูมิใจไทยได้หนึ่งร้อยยี่สิบเสียงครับ ก้าวไกลได้ยี่สิบแปด นอกนั้น ก็ผสมผสาน มีสายเพื่อไทย นะครับและอิสระอื่นๆปัญญาชนอื่นๆรวมกัน เมื่อเป็นอย่างนั้น ตำแหน่งหนึ่ง ที่ท่านอาจจะงงๆในเรื่องความสับสนความสัมพันธ์ก็คือ มีนายทหารอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ พลเอกเกรียงไกร ศรีรักษ์ ได้เป็นสว ใน connection ที่ทาง พรรคภูมิใจไทยจัดทำไมถึงบอกว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยจัด เนื่องจากพลเอกเกรียงไกรนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอรุ่นหกสิบเอ็ด รุ่นเดียวกับท่านอนุทินชาญวีรกูล คงจำได้นะครับเป็นที่ปรึกษาท่านด้วย แล้วแต่ว่าเป็น เกษียณแล้ว เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สี่ เขาจึงเชื่อว่าพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์นี้ มีโอกาสที่จะเป็นประธาน วุฒิสภา หลุดจาก อย่างนั้นก็ต้องหักดีลของสมชายสิครับเห็นหรือยัง ต้องหักดีลสมชายเพราะว่า ภูมิใจไทยอนุวินหรือเนวินจะคุม วุฒิสภาด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็ประเมินสถานการณ์ให้ท่านเห็น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปต่อต้านอะไรกันในเบื้องต้นนั้นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ แต่เรื่องนี้มีแนวโน้มว่าการจัดการจะเป็นเช่นนี้แต่ว่า พรรคภูมิใจไทยจะฝืนกระแสไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ ถ้าจะฝืนก็ได้อย่างมากก็คือ ทำให้ทวงทำให้เนื้อความเปลี่ยนไป นะครับเท่านั้นเอง แต่ว่า ภาคประชาชนนี่แหละครับที่จะต้องร่วมมือกัน ในการจัดการในเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้ เรื่องราวของสว หอมกลิ่นประชาธิปไตยของสว ก็มีกลิ่น พยายามพยายามดมให้มันหอม แล้วเราช่วยกัน นะครับ แล้วอาจจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกันแสดงความเห็นอีกทีนึงว่าท่านคาดหวังอะไร กับสว ที่จะช่วยผลักดัน การขับเคลื่อนสังคมไทย เราอาจจะเก็บไปไว้ไปดูให้เห็นเด่นชัดทั้งหมด แล้วค่อยคุยกันในวันเสาร์อีกทีก็ได้นะครับ นี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ